Stay healthy with บำรุงราษฎร์
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของโรคกระดูกคอเสื่อมเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะปัจจุบันมีวิธีการรักษาหลากหลายวิธีขึ้นอยู่กับความรุนแรงและอาการของแต่ละคน แต่ถ้าอาการรักษาแล้วอาการไม่ดีขึ้นและยังมีความรุนแรงอยู่ แพทย์อาจจะต้องพิจารณาในเรื่องการผ่าตัด วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการผ่าตัดโรคกระดูกคอเสื่อมด้วยกล้องเอ็นโดสโคปค่ะ
สาเหตุของอาการโรคหมอนรองกระดูกที่คอเสื่อมนะครับพบได้บ่อย สาเหตุก็คือการใช้กระดูกคอในท่าที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นการที่เราก้มคออ่านหนังสือ หรือว่าพิมพ์คอมพิวเตอร์อยู่เป็นเวลานานนะครับหรือว่ามีการที่เราต้องสะบัดคออย่างรุนแรงบ่อยๆนะครับอันนั้นก็ทำให้กระดูกคอเสื่อมเร็วกว่าปกติได้ครับอาการปวดคอมีหลายแบบนะครับแต่ว่าอาการปวดคอที่มีความอันตรายคืออาการปวดคอที่มีลักษณะร้าวจากคอนะฮะแล้วก็ปวดร้าวลงมาตามแขน หรือมีอาการชาลงมาตามแขน เวลาที่เรามีการขยับคอครับการวินิจฉัยเนี่ยอันที่ 1 คือทำด้วยการตรวจร่างกายจากแพทย์ การทำเอ็กซเรย์แล้วก็การทำ MRI ทำให้เราเห็นเส้นประสาทและหมอนรองกระดูกได้ครับการรักษาเบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเริ่มรักษาด้วยการที่ไม่ต้องผ่าตัดก่อนนะครับซึ่งโอกาสประสบผลสำเร็จด้วยการรักษาแบบไม่ผ่าตัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60-70% ครับแต่ถ้าเกิดว่าการรักษาด้วยวิธีต่างๆ ที่ไม่ใช่การผ่าตัดแล้วไม่เป็นผลเนี่ยเราก็พิจารณาเรื่องการผ่าตัดด้วยการส่องกล้อง การผ่าตัดส่องกล้องจริงๆแล้วมีหลายแบบนะครับโดยแบบมาตรฐานเนี่ยจะเป็นการผ่าตัดเข้าทางด้านหน้านะครับแผลจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 เซนติเมตรนะครับแต่การผ่าตัดด้วยกล้องเอนโดสโคปเนี่ยจะเป็นการผ่าตัดเข้าทางด้านหลังนะครับซึ่งแผลจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 มิลลิเมตรครับสิ่งที่แตกต่างกันก็คือการผ่าตัดเข้าทางข้างหน้าเนี่ยจะมีการ ยึดสกรูเล็กๆเพื่อให้กระดูกหยุดการเคลื่อนไหวไปด้วยนะครับแผลจึงจะต้องใหญ่กว่าแต่การผ่าตัดด้วยกล้องเอนโดสโคปแผลจะเข้าทางข้างหลังแผลจะมีขนาดเล็กกว่าแล้วก็คนไข้จะเจ็บตัวน้อยกว่าแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วกว่าครับข้อดีของการรักษาด้วยการผ่าตัดแบบกล้องเอนโดสโคปเนี่ยครับเนื่องจากว่าเราไม่ต้องใส่อุปกรณ์เข้าไปและก็ไม่ต้องยึดตรึงกระดูกสันหลังนะครับดังนั้นเนี่ยคนไข้จึงยังสามารถขยับคอหลังการผ่าตัดได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันตามปกติได้ทันทีเลยตั้งแต่หลังผ่าตัด เป็นที่น่าพึงพอใจมากครับคนไข้หลายๆคนถามว่าหมอแล้วเราต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวเนี่ยนานเท่าไหร่กี่เดือนถึงจะกลับไปเป็นปกติได้นะครับแต่ด้วยความที่แผลมันเล็กมากเพียงแค่ 5 มิลลิเมตรดังนั้นเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวเลยครับคนไข้สามารถใช้ชีวิตประจำวันตั้งแต่วันแรกหลังผ่าตัดได้เลยครับอาการปวดคอประเภทที่ควรจะรีบมาหาหมอนะครับคืออาการปวดคอที่มีอาการปวดแล้วก็ร้าวชาลงมาตามบริเวณแขนพวกนี้คืออาการของเส้นประสาทควรจะรีบมาพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยให้ถูกต้องนะครับแล้วก็รีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเผื่อเราจะได้ป้องกันการผ่าตัดได้และหากจำเป็นจะต้องมีการผ่าตัดเนี่ยเราก็เลือกวิธีการผ่าตัดที่สามารถฟื้นตัวได้เร็วที่สุดแล้วก็ความเสี่ยงน้อยที่สุดเพื่อให้คนไข้กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วที่สุดนะครับ ผลลัพธ์ในการรักษาเนี่ยเป็นที่น่าพอใจมากนะครับ เพราะว่าอาการปวดเส้นประสาทที่มันปวดลงตามแขนเนี่ยหายไปแทบจะในทันทีหลังจากที่คนไข้ตื่นมาจากการผ่าตัด และอาการเจ็บแผลหลังผ่าตัดก็ยังน้อยมากๆด้วยดังนั้นคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยนอนโรงพยาบาลเพียงแค่วันเดียวครับ ถ้าหากมีโรคกระดูกสันหลังอยู่นะครับ สามารถทำนัดเข้ามาตรวจกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อหาวิธีการรักษาที่ถูกต้องและเริ่มรักษากันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวท์ไลฟ์